สวัสดีครับ พบกันยามเย็นนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านกลางนานะครับ พอดีวันนี้ออกมามาเบิ่งหลังฤดูการเก็บเกี่ยว มาเห็น โอ้ย บักอันนี้กัน พืชเกษตรเพิ่นเนาะ แตงแล้วก็ผักกาดนะครับ โอ้ แตงมีแต่งามๆ เนาะ เป็นบ้านป้านะครับนี่ บ้านป้านี่ โอ้ แตงเพิ่นงามขนาดเลย วิถีอันนี้เกษตรพอเพียงเนาะ เกษตรแบบ
โอ้ย
ปลูกหลากหลายเนาะ มะเฟืองนี่ ผักกาดหินเพิ่นนี่ นี่ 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 ผักกาด
โอ้ บักแตงหน่วยยาวมากเลย บักแตงเนี่ยพันธุ์ยาวบ่
นี่ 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 นี่
คือหลายแท้ คือบ่เห็นเก็บ
แตงกวา กินไปนำ กินบ่ทันเด้อนี่ สงสัยเอาไปขายนำนี่ นี่ โอ้ ครับ
เนี่ยเราลืมบ่นี่
บ่ลืม
มันใหญ่แล้วเด้เพิ่น
ในบ่อก็มีปลานะครับนี่ ท้องฟ้ามันเป็นหลืบลมหรือหลืบฝนก็บ่แน่ใจเด้อครับ ผู้ตากข้าวก็ใจวีใจวอนในช่วงนี้ เพราะว่าตรงนี้ก็ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วครับนี่ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเดิน นี่เหลืออยู่แปลงเดียวนี่ ในโซนนี้ไม่ค่อยได้มา กลับมาเดือนละครั้งนี่แหละ เดือนละครั้งหรือ 2 เดือนครั้งก็ไม่แน่ใจนะ ดินแดนของควายนะ ไปย่างมาทางพี้ดีกว่ามั้ง แห้งปีนี้ถือว่าเกี่ยวเร็วนะครับนี่ ถั่วก็งาม โอ้ เกษตร ไอ้พอเพียงเพิ่น เกษตรแบบว่าเลี้ยงควายไปด้วย ทำเกษตรไปด้วยนะครับ ออกมาอยู่นานะครับ
ถั่วกำลังออก
เออ คิดถึงบรรยากาศทุ่งนาเนาะ ก็เลย คันสิเบิ่งทุ่งนาก็เบิ่งกับนิคมออนทัวร์นี่แหล้วช่วงนี้ <laughs> ทุ่งนาดูคัก <laughs> ครับผม เป็นอากาศมันดีเนาะช่วงนี้ แล้วก็มันหลังฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะ ส่งไป เรียกว่าผมก็ชอบออกมาช่วงนี้นะ เสร็จธุระอะไรทางบ้านก็เวลาก็จะออกมาวันนี้นะครับ นี่ นี่ลอบเพิ่นครับ ต้นบักถั่ว นี่ลอบยาวเพิ่นขนาดเลย ใส่กบครับ ใส่ปลาใส่กบนี่ โอ้ ลอบเพิ่นนี่ เป็นอุปกรณ์หาปลาเนาะ ของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับนี่ นี่ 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 มาเดินทุ่งนาด้วยกันครับ
เบา
นี่นาควายเพิ่น กลายเป็นเห็ดนาควาย
น้ำบกละ
น้ำไม่มีแล้วนะครับ อากาศเพิ่งเย็นๆ วันนี้เย็นมากที่สุดเนาะ ประมาณ 21 องศานะ พอออกคลิปไหนผมก็จะพยายามบอกอากาศนะว่ามันยังไม่หนาวมากนะ มันแค่เย็นๆ นิดหน่อย แต่มันไม่ถึงกับหนาวนะ เพราะต้องใส่เสื้อแขนยาวอย่างเงี้ย ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ นี่ทุ่งนาทุ่งควายนะครับ เลี้ยงควาย พอดีไปเจอภาพภาพหนึ่งเนาะ ผมก็เลยได้ออกมาวันนี้เพื่อจะมาตามดูสถานที่เก่าๆ เนาะ ของแม่ใหญ่พ่อใหญ่สมัยตะกี้เนาะ นี่ครับ เป็นสมัยนั่งกินข้าวรวมกันเนาะครับผมนี่ โอ้ ชัดไหมนี่ นะครับ นี่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ของวิถีอีสานเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วครับนี่ นี่ คนนี้ ปัจจุบันนี้ ใหญ่แฮงแล้ว ใหญ่ทั้งตำแหน่ง ใหญ่ทั้งอันนี้เนาะ แล้วก็นี่มาดข้าวครับ สมัยโบราณ ผมบ่คิดว่าภาพนี้อะมันจะมีคุณค่าตอนนี้ ที่ว่ากองข้าวในยุคเก่าอะ มันจะมีนะครับ มันจะ
คือมาดเป็นยาวแท้
หายาก นี่แบบนาหลายนะ สมัยตะกี้นาเพิ่นหลาย หลายหม่องนะครับ นี่เป็น 10 มาดเลยครับ นี่เรียกว่ากองข้าวนะครับ นี่ นี่หม่องนี้ครับ นี่ โอ้ นี่ครับ แล้วก็เป็นยามเกี่ยวข้าวยามทุบข้าวเนาะ เพิ่นนั่งกินข้าวร่วมกันค่ะ นี่แม่ใหญ่ผม บางภาพก็มีหายไปผู้เดียว โอ้ หายไปสองคนครับ นี่ ป้าหัวหน่อยบ้านสายตะคอง นี่ยาย นอกนั้นก็ยังอยู่ครบเนาะ นี่ยังอยู่ครบเบิดครับ เป็น 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ไผสิคิดว่าภาพนี้สิทรงคุณค่าแฮงเนาะครับเนาะ ก็เลยคิดถึงวันวานเนาะว่าวิถีอีสานของเฮามีความอบอุ่นดีๆ นะครับ แต่ก่อนลานควายนี่ก็เป็นขี้ควายนะลาดนะครับ เวลาตีข้าวนะ เอา เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งสถานที่จริงเนาะว่าอยู่หม่องใด ช่วงนี้ลานข้าว นี่ฮ่มกระเด้า เออ นี่ฮ่มกระเด้านี่ นี่ฮ่มกระเด้าอยู่หม่องนี้ นี่ กินข้าวหม่องฮ่มกระเด้านี่ แต่ก่อนมันก็จะเป็นลานข้าวเนาะ มามาดนี่เพิ่นว่าลานข้าวแบบศูนย์รวม โพนตาแหกเพิ่นว่านี่ นี่โพนตาแหกเพิ่นสมัยตะกี้ เหมือนเป็นที่ อิหยังเกาะ เป็นที่ไหว้นะครับ ที่กราบไหว้ก่อนสิเอาเวลาจะทำนานะ นี่โพนตาแหกเพิ่น นี่แหละครับ ฮ่มกระเด้านี่ ยังมีร่มอยู่หัวมุมตรงนี้ครับนี่ สถานที่จริงนะครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ นั่งกินข้าว กองข้าวเหนียว โอ้ ครับนี่ มาดข้าวเนาะ อบอุ่นนะครับ สมัยวิถีอีสานที่เฮาอยู่ด้วยกันนะครับ บ่ได้ไปจ้างไปบายทางไกลหลายเนาะ ยังอยู่ด้วยกันหลายอยู่ ยังตุ้มพี่ตุ้มน้องอยู่ นี่ก็คนละครอบครัวเด้ครับ แต่ว่ามากินข้าวด้วยกันครับผม โอ้ คิดว่าประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ มีมาดข้าวนะครับ นี่เนาะ หม่องนี้เนาะ สถานที่จริง นี่หม่องโพนนี่ครับ นี่ สมัยตะกี้ก็มาเนี่ย ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ เคยมาตีข้าวฟาดข้าวซอยตาสมัยตะกี้เนาะ นาคุณตา นาทวด แต่ก่อนเพิ่นหาบเด้ สมัยไม่มีรถไม่มีอะไรหาบขึ้นเล้านะ แต่ผมไม่ทันได้ตอนหาบ ทันแต่ตอนรถขนแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังทันฟาดข้าวหรือว่าโศกลานนะ โศกลานหมายความว่าเอาลานขี้ควายนะครับ มาเป็นท่านะครับ แล้วก็เอาควายนอนนาอยู่แรกๆ นะครับ เวลาคนนอนนาสิก็เอาควายผูกไว้นะครับ ก็บ่ได้ไปไสเด้ กลัวขโมยขโจรนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศบ้าน ตามหาสถานที่ในภาพนะครับ ภาพของวิถีชีวิตสมัยตะกี้เนาะ ชาวไร่ชาวนานะครับ ตอนนี้ก็สบายขึ้นหลาย เฮ็ดนามื้อเดียวแล้วนะครับ ทุกอย่าง การดำ การเกี่ยวนะครับ เสร็จในภายในวันเดียวนะครับ ก็เลยครอบครัวก็เลยบ่ค่อยได้อยู่ในกันแบบคือจังซี่เนาะ ต่างคนต่างไปเฮ็ดงานเนาะ ถึงแม้จะอยู่ครอบครัวเดียวกันอยู่ แต่ว่าต่างคนก็ต่างไป บางเทื่อก็กินข้าวบ่ตรงเวลานะ ไม่พร้อมกันเหมือนกับที่ผมให้ดูในภาพนะ นี่คือบ่งบอกถึงความอบอุ่นได้สมัยตะกี้ นี่ครับ ฮ่มเพิ่นกินข้าวสมัยตะกี้ นี่เป็นลานนะครับ ลานข้าวสมัยแต่ก่อน ที่นี่ก็เป็นฟาร์มควายนะครับ เพิ่นออกมาอยู่หม่องนี้ละ หม่องเก่าหม่องแก่เพิ่น เนาะครับเนาะ นี่ต้นควายน้อย เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับนี่
เฮ้ย <laughs> เป็นตาฮักแท้
ตอนนี้ก็คงจะไปหาหญ้าหาของอยู่ของกินอยู่ทางหลังบ้านพุ้นละครับ
เพิ่นเบิ่ง เพิ่น
มันก็มานั่น ชื่อหยังเกาะ จำไม่ได้ละ
จำบ่ได้
จำไม่ได้ ลิซ่า
ลูกลิซ่า
โอ้ ลูกลิซ่าบ่ โอ้ เบิ่งเพิ่นเล่นในตาเฮาจ้ะ โอ้ เพิ่นมักควายเนาะ ผมบ่ไหวดอก ผมบ่ไหวโทนเกี่ยวหญ้า <laughs> บ่มีแฮงคือเพิ่นนะ อันนี้ก็คือชอบเนาะ โอ้ ก็ได้
นี่จะโตอ้วน
โอ้ ที่โตต้นปั้นๆ เหมือนควายงามนะ ผสมกึ่งๆ นะครับ
เพิ่นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ
บรรยากาศ บรรยากาศฟาร์มควายนะครับ ที่บ้านป้านะครับ วันนี้เอาบรรยากาศทุ่งนาศรีสะเกษมาฝากอีกคลิปหนึ่ง แล้วก็เห็นภาพเก่าๆ ก็เลยอยากเว้าให้ฟังเนาะครับ สมัยตะกี้ศรีสะเกษเนี่ย มันเป็นแบบว่าครอบครัวโบราณอยู่นะ ครอบครัวที่ยังเป็นชาวไร่ชาวนานะครับ ตาเป็นครู แต่ว่าก็เฮ็ดนาไปนำสมัยตะกี้ ลูกสิไปโรงเรียนก็ไล่ลูกไล่เต้ามาเฮ็ดนาก่อนจะค่อยไปโรงเรียน บังคับเลยเพิ่นว่า แม่ผมเว้าให้ฟังว่า ขนาดว่าเป็นครูจังซี่ ครูก็เงินเดือนบ่หลายเนาะ สมัยตะกี้ เพิ่นก็ยังต้องบังคับลูกให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ให้สู้กับความลำบากนะครับ ก่อนสิไปโรงเรียนนะ ก็ได้ฝึกฝนมาแบบนั้นนะครับ ใช้ชีวิตแบบแข็งแกร่งแข็งแรง วิถีชีวิตเนาะ ที่ว่าเพิ่นเป็นยังมีความแข็งแกร่งแข็งแรง ก็คือฝึกฝนมาด้วยอาชีพของบรรพบุรุษนี่แหละครับ ทำไร่ทำนานะครับ นี่ โอ้ นี่เด็กน้อยคนนี้ก็แทนคุณตาเนาะ นี่นั่งอยู่นี่ล่ะ ที่เจ้าของฟาร์มเพิ่นซุมื้อนี่ เจ้าของมูลเพิ่นนะครับเนาะ นี่เพิ่นเลี้ยงควายหลายโตเนาะครับ สืบสาน สืบหน่อ อันผู้เดียวเพิ่นว่าเป็นครู <laughs> นะครับผมเนาะ เป็นบรรยากาศพามาชม อิหยังก็ตามหาสถานที่ในภาพวันนี้นะครับ ที่ศรีสะเกษ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ